สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล คือเก่าเนาะค่ะ ช่องคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล กสิมา ให้แนวทางของ หวยฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ประจำวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ปีหกสี่เนาะค่ะ แอดก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ บ่ถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับฮานอย มื้อนี้ ทางอาจารย์เพิ่นก็เด่นให้ หนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะ เลขพิเศษพิเศษของฮานอยเพิ่นเด่นให้หนึ่งกับเจ็ด เพิ่นจับคู่ให้ก็มีหนึ่งสาม หนึ่งหกสี่สามสี่หก เจ็ดสามเจ็ดหก ถ้าบ่มักบ่ชอบที่เพิ่นจับคู่ให้ ก็เอาสามารถเอา เลขเด่นของเพิ่นนี่ไปจับใส่เลขที่เจ้าของมักได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับปกติ ก็เด่น เก้ากับห้าเพิ่นก็จับคู่ให้ก็เก้าหนึ่งเก้าสี่สองหนึ่ง สองสี่ห้าหนึ่งห้าสี่ วี ไอ พี ก็เด่นแปดกับสี่ เพิ่นก็จับคู่ให้ก็สิมีศูนย์แปด แปดสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสี่ศูนย์สี่สาม นี่ล่ะค่ะ เลขเด่นเพิ่น มันก็สิเข้าซุมื้อเดะค่ะ เมื่อวานนี้คันได้เบิ่งคลิปของแอด ก็สิเห็นเนาะค่ะว่า วี ไอ พี เพิ่นเด่นสามกับเก้า มันก็เข้าทั้งสามทั้งเก้าเด้ค่ะ สำหรับมื้อนี้เพิ่นก็มีแนวทางให้ คือจั่งแอดให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ ถ้ามักก็จัด ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะทางช่องเฮาก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นก็มีแนวทางของลาวมาให้นำเด้อค่ะลาวมื้อวันพฤหัสที่ยี่สิบเก้านี้ เพิ่นมีแนวทางของหวยลาวมาให้พี่น้องมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นำ ก็เบิ่งเนาะค่ะนี่คือหวยลาวที่เพิ่น ให้แนวทางไว้ ของงวดวันที่ยี่สิบเก้า เดือนสี่ ปีหกสี่ เพิ่นก็เด่นให้มีแปดมีหนึ่งมีสี่ค่ะ สามตัวบนเพิ่นจับคู่ให้ก็สิมี แปดหนึ่งสี่เก้าสองห้าเจ็ดสี่หนึ่งหกสามศูนย์ สองตัวบนล่างเพิ่นกระจับให้สี่ศูนย์สี่สามหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหก นี่แหละค่ะคือหวยลาวที่อาจารย์เพิ่น ให้แนวทางมาผิดถืกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ทางช่องเฮาก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ มื้อ อื่นแอดก็สิมานำเสนอฮานอย ให้ เอฟ ซี เฮาได้ติดตามคือเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอ ลาไปก่อนขอให้ทุก ท่านโชคดีสวัสดีค่ะ